สองคนละที่แบบพูดเรื่องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่ออาจารย์คิดว่าไงเรื่องเปลี่ยนชื่อ
อืม จริงๆเรื่องเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันเป็นศาสตร์ ผสมกับ ความเชื่อ คือเปลี่ยนชื่อเนี่ยถ้าถามอาจารย์นะ อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าเราไปเปลี่ยนชื่อให้กับขอทาน เราคิดว่าเปลี่ยนชื่อแล้ววันวันพรุ่งนี้จะดีขึ้นไหมกับการที่เราไปเลือกทำเลพื้นที่ใหม่ให้ขอทานไปนั่งขอไปนั่งหากินอันไหนมาส่งผลเร็วกันสำหรับอาจารย์ด้วยอาจารย์เป็นคนมีเหตุผลอาจารย์ชื่อว่าเปลี่ยนทำเลทิศทาง เปลี่ยนทำเลทิศทางเนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนให้เขาไปนั่งขอทานในทิศทางที่มีคนสัญจรเยอะ เออแล้วก็เป็นคนที่ใจบุญวันเดียวก็เห็นผลแล้วว่าได้สตังค์เยอะขึ้นแต่ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วตัวเองทำตัวทุกอย่างเหมือนเดิมมันก็ เท่านั้น คือการแก้ไขดวงชะตามันไม่มีอะไรง่ายหรอก มันต้องอยากจะได้มากขึ้นมันต้องเหนื่อยมากขึ้น เพียงแต่ว่าด้วยศาสตร์ของการทำแซกีหรือการทำฮวงจุ้ยมันเหนื่อยและมันคุ้มเหนื่อยเท่านั้นเอง
สำหรับคนที่เขาเปลี่ยนไปแล้วอาจารย์แนะนำอะไรเพิ่ม
ก็ไม่เป็นไรคือถ้าเปลี่ยนเอางี้อย่างอย่างแรกเลยชื่อที่เปลี่ยนถูกใจไหม ฟังแล้วมันถูกใจเป็นกำลังใจให้ไหมเป็นความหมายที่ดีเป็นชื่อที่ไพเราะมันก็ส่งผลบวกแล้วกับชีวิต เพียงแต่ว่ามันจะถึงขั้นรวยไหมก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพการงานหรือการดำเนินชีวิตไหมเนี่ยมันเป็นประเด็นอีกอันหนึ่งที่มันขึ้นกับดวงชะตามากกว่า เปลี่ยนชื่อแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถามอาจารย์นะ ดวงชะตาหรือว่าธาตุในดวงเนี่ยมันมันส่งผลกับชื่อเนี่ยน้อยกว่าการแก้ไขที่ตัวดวงชะตาโดยตรงเลย